คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคแล้วมาอยู่ผมเช่นเคยนะครับในช่องของ Chip Smith เกมเมอร์ครับนะฮะก่อนเข้าไปเล่นอย่าลืมกด subscribe subscribe sub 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 เข้าไปนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยอย่าลืมนะวันนี้มาประเดิมที่รอบเที่ยงครับขอชิงเปิดก่อนนะครับปกติ รอเพื่อนๆเล่นแล้วค่อยตามนะครับตามแล้วกู ยับประจำนะครับรอบนี้ขอชิงเปิดก่อนที่ Caishen Wins ครับในรอบเที่ยงครับเออมาลายนี้ลายของเราครับทุกคนครับแต่มังกรเพิ่งโดนกินไป จับไปเยโดมาห้าตัวเว้ย เบสิบสองห้าตัวเว้ย ยังไงจีเพื่อนลองดูครับลองกัดฟันหมุนดูครับข้างบนไม่หมุนดีกว่านะ ข้างบนไม่หมุนขอผ่านไปก่อนรอบแรกขอดูทรงข้างล่างก่อน เที่ยงเที่ยงนี้ได้กาแฟมาก็โอเค จีที่พอครับจีที่พอ ไอ้ ของเราต้องเป็นหอเท่านั้นครับเราจีที่หอครับ ไปเพื่อนไหลๆไปเพื่อนโอเค เราจีที่เขียวๆนะเพื่อนๆนะเพื่อความอยู่รอดของเรา และที่สำคัญก็สิบแปดลูกรักเหมือนเดิมครับไปให้ถึงสิบแปดก็พอครับอย่าตกดำก็พอโอเครอดข้างบนกูจะไม่ยุ่งนะฮะรอบแรกจะไม่ยุ่งก่อน จัดไปครับสิบ สิบแปด อยู่ในรอบเล่นไปคุยไปครับเพื่อนครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะรอบประจำของผมรอบเที่ยงกับรอบบ่ายสามนะครับ สำหรับ lucky time แบบนี้จัดไปชุดแรกลูกเจลูกประเอ้ยลูกอ่างเปานะฮะเจอ่างเปาไปก่อน เจอ่างเปาเจ้าอ่างเปฮะอะไรวะ อีกห้าฟรีครับทุกคนครับเหมือนจะกริบเลยครับเยโน่ ไอ้เหี้ยอย่ากริบเพื่อนลูกเจมาต่อเนื่องไปก่อน อย่ากริบเพื่อน อย่ากริบนะจ๊ะ ไม่นะสิบแปด สิบ สิบแปดนี่ไม่ได้เรื่องเหรอวะโอเค สามเจ แล้วนะฮะได้ไป สามเจ แล้วอย่างอื่นไม่ได้เลยโอเคได้ เค มา ได้ เค มาต่อเนื่องเรื่อยๆเป็นฉาบไปครับประทัดมาเพื่อนไม่มาเว้ย ไอ้ สามแปดแปดจุดแปดศูนย์ครับ สามแปดแปดจุดแปดศูนย์ มา อีกสักชุดอ้ายไม่เข้า เพื่อนอย่ากริบเพื่อนโอ้โหปลาบูทอง สุดท้าย ลูกเคลูกเจครับสวยงามสามแปดแปดเกือบน็อก โอเค รอด เยโดวันนี้วันนี้มาชิงเล่นก่อนมาถึงไม่ตกดำครับรอดว่ะ ไอศาสตร์ปกติกูตกดำประเดิมประจำนะฮะหนึ่งดำสองดำสามดำว่าไปนะฮะ ชิงเล่นก่อนก็ดีเหมือนกัน แคปส่งกันบ้านเพื่อนๆครับ เก้าเก้าสามจุดหกศูนย์ ครับ มาส่งกันบ้านเพื่อนๆก่อนครับเปิดแรกนะเปิดแรกมีเฮ นะเปิดแรกยังพอใช้ดงใช้ได้ครับสักครู่นะครับทุกคนนะสำหรับใครที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด sub ไว้ด้วยนะกด sub เข้าไป sub เข้าไป sub เข้าไป <laughs> sub เข้าไปนะครับ แป๊บหนึ่งทุกคนมา ต่อเนื่องกับเบื้องแตกกันไป ยังไง ยังไงสิโอ้ ลายสวย ลายสวยมีกบมีกบจัดก่อนครับ โอ้มาห้าตัวอีกแล้ว scatter รอบนี้อาจจะขอหมุนข้างบนหน่อยนะ นะฮะเมื่อกี้เราเริ่มหมุนจากล่างบนเราไม่หมุนรอบนี้ขอดูหน่อย เป็นไปได้ก็สิบสี่เป็นไปได้อีกไปสิบหกเป็นไปได้อีกไปสิบแปด <laughs> โอเคถือว่าหมุนเป็นรอบนับรอบได้อยู่นะครับโชคดีจังวันนี้หมุนดีว่ะ ไม่เป็นแบบนี้บ่อยๆไม่ไม่นะเพื่อนอ่าให้รอดว่ะสิบหกสวย แต่ว่าเกินเลยเลยตำราเราไปหน่อยนะฮะ เลยตำราเราไปหน่อยฮะเมื่อวานเราก็จัดสิบหก สิบแปดไปแล้วนะลองดูว่ารอบนี้จะ ตรงแตกมาบ้างไหมนะเพื่อนนะ มาได้ มาได้มาได้ผมเชื่อว่ามันมาได้เออ จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋ม มาด้วย โอเคสิบแปดลูกรักสวยงาม ได้เล่นครับรอบนี้ ยิดโดสองเปิดยังไม่ดำนะฮะ สองเปิดยังไม่ดำแบบนี้จัดเลยแล้วกัน สิบห้าหมุนสิบหกหมุนดอกแรกประทัดไปก่อนฮะประทัดปะทรู ประทัดปะทู อย่ากริบเพื่อนไอ้ศาสตร์ หมุนซะเยอะ <coughs> กริบปะเนี่ย โอ้โหลูกเจไป เจไปอื้อหือ โอ้โหกริบอยู่มาเพื่อนเอาหน่อย ไอ้แปะมึงเล่นกูแล้ว เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนเฮ้ย นิดนึงเพื่อน เจเบากริบ ไม่นะ ไหลเป็นน้ำเลย โอ้โหอังเปา เพื่อนอย่าเบาลูกเคไปก่อนแถวนี้ เบาเบาจุ๋มจิ๋มเบาเบาจุ๋มจิ๋ม ห้า free spin เพื่อนๆแปะนอนซ้ำไปซ้ำมาแต่ไม่ลงที่กู ลูกเคเบาๆครับเบากริบไอ้เช็ดไปได้ลูกคิวต่อเนื่องไปมาเพื่อนโอ้โหยับครับเปิดนี้น่าจะเจ๊งกระบงโอ้โหแถวสองประทัดไปไหนอะเพื่อน เออเคประทัดไอ้ศาสตร์ นึกว่าเจ็บนึกว่าจบแบบเจ็บๆครับรอดอยู่นะ เจโดนึกว่าตาย <laughs> โอเค ยังรอดอยู่เพื่อนครับ ดอกสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนเดิมครับแคปส่งกันบ้านเพื่อนครับชิงเล่นซะก่อนนะรอบนี้นะ สิบหก สิบแปด รอบแรกเอ่อสิบ สิบแปดใช่ไหมรอบสอง สิบหก สิบแปด ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวต้องเปิดตำราเก่า เปิดตำราเก่าดีกว่าสิบสี่ สิบแปดดีกว่าแต่ปัญหาคือตอนนี้เราไม่ตกดำสักรอบถ้ารอบต่อไปกูตกดำ ทำยังไง <laughs> นะส่งกันบ้านเพื่อนๆแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวลากกลุ่มให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันลืมให้ดูตอนก่อนเล่นนะฮะว่าเราแจ้งเกมอะไรไปบ้าง กลุ่ม Lucky Time นะฮะ เกมที่แจ้งไปค่ายละสี่เกมเหมือนเดิมครับรอบกลางวันนะไม่มีทีเด็ดครับให้เน้นตามๆกันไป นะฮะโจ๊กเกอร์สี่เกมแบ็กเมติกสี่เกมนะฮะ แล้วก็ พี จี สี่เกมนะครับเรามาประเดิมที่ Caishen Wins ครับเอางี้ดีกว่าเราแวงว่ะรอบต่อไปกูกลัวดำผมขอบนบานศาลกล่าวนิดนึงครับบนบานศาลกล่าวถ้ารอบต่อไปผมรอดดำแล้วมีกำไรขึ้นมาผมขอแจกสักรางวัลแล้วกันจุมจิมจุมจิมนะจุมจิมแจกสักรางวัล ขำๆต่อไปจะทำคลิปแบบแจกทุกคลิปอะแต่คลิปคลิปละหนึ่งรางวัลถ้วนอะไรอย่างงี้ กติกายังไงดีวะ กติกาเหมือนเหมือนวิเหมือนตอนแจกปกติเลยก็ได้อะกดไลค์นะครับกดกดไลค์คลิปนี้กด sub นะครับ กด subscribe ช่องนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ครับแต่ปัญหาคือกูจะแตกหรือเปล่าอ่ะถือว่าบนบานศาลกล่าวถ้าถ้าไม่ตกดำเดี๋ยวกูแจกหนึ่งรางวัลนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวสักสองวันเดี๋ยวจะมาสุ่มใครที่คอมเมนต์คนที่คอมเมนต์อ่ะ กดที่พอครับ <laughs> คนที่คอมเมนต์ครับ ใครมียอดไลค์ในคอมเมนต์เยอะที่สุด แจกรางวัลนั้นไป เอ้ยโอเครอดกดที่พอ กดที่พอไม่งงกติกาใช่ไหม ให้กูรอดดำนะให้กูไม่ตกดำครับผมเอาสิบแปดนะข้างล่างข้างบนเดี๋ยวเอาด้วยข้างบนสิบสี่ขอขอกลับไปตำราเดิมไอ้ไอ้เหี้ยรอด โอเคกดที่พอครับจีที่หอ รอดเว้ยล่างรอดเดี๋ยวไปบน โอเคเดี๋ยวถ้าเราหมุนไม่ตกดำเดี๋ยวเราย้ำกติกาอีกรอบครับโอเค รอดพ้น รอดพ้น โอเครอดพ้นไงรอดพ้น เอ่อสิบสี่โอเค โอเค รู้เรื่องเพราะฉะนั้นแจกครับคลิปนี้หนึ่งรางวัลถ้วนขำๆนะเพื่อนนะถือว่าผมแก้บนนะผมบนบานศาลกล่าวไว้ไม่ให้ผมตกดำ ใครที่มียอดไลค์ใน ในคอมเมนต์น่ะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใช่ไหม แล้วมียอดไลค์เยอะที่สุด แจกนะฮะแจก แจกเมื่อไหร่ดีวะ หนึ่งรางวัลแจกเร็วๆเลยแล้วกันภายในภายในเที่ยงพรุ่งนี้เดี๋ยวมาแจกเออง่ายๆเลยดูดอกนี้ก่อนเพื่อน ดอกนี้ก่อนเพื่อนเออไอสัตว์แตกแล้วครับ เจโด bet สิบสองไม่แตกครับนี่ไงนี่ไงหนึ่งสามห้าศูนย์เยดโด bet ยี่สิบทำงานยูฮู ยูฮูไอสัตว์สิบสี่สิบแปดนี่ว่ามันเข้ามือเรานะตำราสิบสี่สิบแปดเราได้เรื่องครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องไปเกณฑ์เพื่อนมากด sub มากดไลค์กันเยอะๆนะครับใครอยากได้รางวัลนะครับใครที่มียอดไลค์สูงสุดใต้ใต้คลิปนี้นะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใครมียอดไลค์สูงสุดเอาไปเลย ให้เลยหนึ่งรางวัลหนึ่งรางวัลแจกเร็วๆแก้บนครับ <laughs> ขำๆมาเพื่อนมากูแตกแล้วกูแจกแน่นอนเพื่อนเอ้ยห้า free spin อย่านิ่งอย่ากรีบเพื่อนลูกเคมาไม่ถึงไอสัตว์เอ้ยสี่ยังไงเพื่อนโอ้โหวายมันตั้งมาแล้วแต่ไม่เข้านะแปะนอนก็หมุนวนไปแต่ไม่ลงที่กูนะเพื่อนเพื่อนสอง free spin สุดท้ายยังไงแต่ลูกเจอย่างนี้มาอย่างนี้มามาทำไมไอสัตว์แถวสองไม่มีประทัดครับหนึ่ง free spin ไอ้วายมาตั้งอย่างนี้อย่างนี้ยังไงโอ้โหไม่มีหนึ่ง free spin สุดท้ายตามสถิติแล้ว ไม่มี โอเค แบบนี้เรียกว่าเลิกดีกว่าครับเพื่อนครับเพราะมาสามดำแล้วนะเอ้ยสามดำสามเปิดแล้วนะไม่ดำ มาสามเปิดไม่ดำแบบนี้เลิกครับแคปส่งกันบ้านเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มครับเพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้แล้วกันอย่าลืมไปร่วมสนุกกับกิจกรรมแล้วกันนะเป็นกิจกรรมขำๆแล้วกันไม่ได้แจกจริงจังขนาดนั้นนะครับแตกมาแล้วแค่บนบานศาลกล่าวว่าไม่ตกดำก็โอเคโอเคกติกาไปย้อนฟังเอาได้นะครับเพื่อนนะแล้วก็ดูในกลุ่มกันนิดๆหน่อยๆครับก่อนจากกันไปกับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับเพื่อนครับนี่ดูมีคนไปมีทั้งแตกและไม่แตกนะครับเออ ตามตามนั้นแหละกูชิงกูชิงโชคดีไว้ก่อนแล้วครับใครตามมัวไม่แตกครับ <laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอกเป็นรอบๆไปโอเคลาไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ